สวัสดีครับ นี่คือ ห้าสิบหกสิบ Soundwalk รายการที่จะเดินไปกับคุณเงียบๆก็ได้ เสียงของคนวัยกลางทางที่ไม่ได้รีบไปไหน แต่ก็ยังไม่หยุดเดิน อี พี นี้ผมอยากชวนคุณนั่งเฉยๆสักพัก หรือว่าจะลุกขึ้นเดินไปช้าๆ พร้อมกับฟังพอดแคสต์นี้ไปด้วยก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องตั้งใจว่าจะเดินไปให้ถึงอะไรนะครับ เราจะฟังกันเรื่องหนึ่งที่อาจจะเคยแวบขึ้นมาในหัวคุณแล้วเหมือนกัน ก็คือคำถามนี้ครับ ตอนอายุ ห้าสิบ ชีวิตเราควรจะเสร็จเรียบร้อยหรือยัง บางคนเรียกวัยนี้ว่าวัยเกษียณใกล้เข้ามา บางคนบอกว่าควรจะมีทุกอย่างลงตัวแล้ว ทั้งการงาน ความรัก ครอบครัว ทรัพย์สิน ความสงบ เหมือนกับว่าต้องสรุปอะไรบางอย่างให้ได้แต่ว่าในความเป็นจริง หลายคนที่ผมรู้จักนะ บางคนเพิ่งจะหย่าครั้งแรก บางคนก็เพิ่งเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ชอบงานที่ทำมา ยี่สิบ ปี บางคนก็เพิ่งเริ่มกลับมาอยู่บ้านเงียบๆ หลังจากที่ย้ายไปมาอยู่หลายจังหวัด แล้วเขาก็เพิ่งรู้ว่า เออ แทบไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยจริงๆ อี พี นี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ ไม่ใช่ว่าจะหาคำตอบให้ทุกอย่างแต่แค่จะชวนฟังกันแบบง่ายๆว่า ชีวิตเราไม่ได้สรุปตอนอายุ ห้าสิบ หรอกครับ บางทีมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำผมว่าคุณอาจเคยได้ยินคำพูดลักษณะแบบนี้นะครับ อายุ ห้าสิบ ก็ควรมีทุกอย่างได้แล้วแหละ หรือว่าพออายุ ห้าสิบ แล้วควรจะหยุดทำอะไรหลายอย่างเลยประโยคเหล่านี้ผมว่ามันเหมือนเป็นประโยคแห่งการเหมารวมบทสรุปว่า ห้าสิบ คือวัยที่ควรถึงเส้นชัย แต่ถ้าเรามองเป็นสถิตินะครับ นักวิจัยเนี่ยเขาพบว่า happiness หรือว่าความพึงพอใจกับชีวิตเนี่ยมันมีรูปทรงแบบ U curve คือเหมือนกับตัว U ความสุขเนี่ยจะลดลงในช่วงวัยกลางคน ซึ่งอาจจะคือช่วงวัย สี่สิบถึงห้าสิบ นะฮะ ช่วงอายุไหนก็ได้แล้วแต่คนแต่ว่าพออายุ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ความสุขมันกลับสูงขึ้นใหม่อย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแพทเทิร์นที่เห็นได้ชัดในประเทศพัฒนาแล้วหลายแห่ง แม้ว่าบางฝ่ายจะตั้งคำถามว่ามันเป็นการหลอกลวงทางสถิติ เป็นมายาทางสถิติหรือเปล่า เป็นภาพลวงตาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่างานวิจัยที่เขาวิจัยกันในระยะยาวนานหลายๆปี บางทีเป็นหลายๆทศวรรษเนี่ยหลายชุดนะครับ เขาบอกชัดเจนเลยว่า คนวัย ห้าสิบหกสิบ รายงานว่าพวกเขาพึงพอใจกับชีวิตตัวเองมากกว่าตอนที่อายุ สี่สิบ ด้วยซ้ำไป แม้ว่าชีวิตตอนอายุ สี่สิบ กับ ห้าสิบ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ก็ตาม นักเขียนคนหนึ่งชื่อโจนาธาน เราช์ก็ให้คำนิยามเอาไว้ว่า อายุ ห้าสิบ อัพเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการองกอครับ คือเป็นช่วงที่ความพึงพอใจต่อชีวิตนั้นเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้พีคแค่ช่วงวัยรุ่นเท่านั้น เราเลิกกังวลเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเอง เลิกสนใจเสียงคนอื่นมากเกิน แล้วก็เริ่มเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริง แทนที่จะแค่ใช้ชีวิตไปแบบเผินๆ มีประโยคนึงครับที่เป็นประโยคคลาสสิกที่ชอบพูดกันคืออายุ ห้าสิบ คือวิกฤตชีวิตหรือว่า midlife crisis ประโยคนี้มันก็อาจจะจริงนะครับที่บางคนอาจจะพบว่าช่วงเวลาอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เนี่ยเฮ้ยเราเป็นช่วงเวลาวิกฤตจริงๆเพราะว่ามันไม่มั่นคง มันเกิดการซึมเศร้าหรือคิดว่าตัวเองหลงทางไป แต่ในเชิงวิชาการนักจิตวิทยาเขากลับบอกว่ามันไม่ใช่วิกฤตเสมอไปนะครับแต่ว่ามันเป็น transition หรือว่าช่วงเวลาแห่งการปรับตัวครับ ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยความรู้สึกว่าอะไรๆมันก็ไม่พอดี มันมักจะมาเพราะว่าเราเกิดความคาดหวังในใจของเรามากเกินจริง มากเกินกว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆซึ่งมันอาจจะมีนะครับแต่ว่าในใจเราเนี่ยเหมือนแบบไปขยี้ตรงนั้นมากเกินกว่าความเป็นจริง ซึ่งตัวเลขก็ออกมานะครับบอกว่าแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรายงานว่าเคยเจอ midlife crisis จริงๆครับ ส่วนใหญ่คือมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาที่มัน up and down ในช่วงเวลาของการทบทวนชีวิตนั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่ใช่ crisis จริงๆ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการหนึ่งที่ต้องเจอในเวลาของการทบทวนชีวิต เพราะฉะนั้นความสุขมันจะกลับมาได้อีกครั้งเสมอ เมื่อเราผ่านช่วงเวลาทบทวนชีวิต ซึ่งมันมักจะอยู่ในช่วงอายุเนี้ยนะครับ ที่เขาเรียกว่า midlife transition นี่เองนะ อีกประโยคนึง พอ ห้าสิบ แล้วต้องมีทุกอย่างลงตัว อืม เป็นประโยคที่มันอาจจะเกิดมาจากการที่บางคนเขาคิดว่า ห้าสิบ ควรที่จะใกล้เกษียณแล้ว หรือบางคน early retire ออกมาแล้ว มีเงินเพียงพอ ลูกๆโตแล้ว มีบ้านสวนแล้ว แล้วใครที่มีชีวิตไม่ตรงกับแบบนั้นน่ะ ก็จะรู้สึกตัวเองว่า เฮ้ย เรายังไม่ถึง เพราะว่าเราเคยได้ยินมาว่าคน ห้าสิบ มันต้องมีทุกอย่างแบบนี้นะครับ แต่ในชีวิตจริงลองไปอ่านนะครับ เคสต่างๆที่เกิดขึ้นในพันทิปหรือว่าตามกลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีคนเริ่มหย่าตอนอายุ ห้าสิบ อัพ หรือว่าชีวิตเพิ่งจะมา stable หลังจากร่อนเร่ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อยู่นาน เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็พบว่า เอ้ย มันมีสเปซให้เราเริ่มใหม่ ถึงแม้ว่าชีวิตจะกลับมาอยู่นิ่งๆแล้วก็ตาม หลายคนเนี่ยเล่าว่าช่วงนี้คือช่วงที่ไม่ถอยแล้ว แต่เป็นช่วงที่ตัดสินใจใหม่ได้ เพราะว่าพอมีฐานะนะ พอมีเงินละ มีเวลา แล้วก็มีความชัดเจนในตัวเองมากกว่าวัยไหนๆ อีกประโยคนึงนะครับ ยกตัวอย่างประโยคที่บอกว่า ชีวิตช่วงบั้นปลายต้องเรียบง่าย ไม่ต้องมี passion อะไรมากก็ได้ ผมว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเลย โดยสิ้นเชิงนะครับ ผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยกลับใช้ช่วงเวลาอายุ ห้าสิบ อัพ เป็นช่วงที่ค้นพบพลังตัวเองใหม่ ดอกเตอร์เฟส งุนจิรินะครับ ไปเขียนบทความไว้ในมีเดียมบอกว่า อายุ ห้าสิบ คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิต การปรับเปลี่ยนไปทำสิ่งที่อยากทำจริงๆ แม้ว่าอันเดิมคืออาจจะทำงานสายวิชาการมาสายองค์กรคอร์ปอเรตต่างๆนะครับ แต่พบว่าตัวตนที่แท้จริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลย และหลายคนก็ปรับเปลี่ยนไปทำสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง หรืออยากจะเป็นได้จริงๆ เพราะว่าไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์ ไม่ต้องแคร์คำพูดคนอื่น ก็เลยทำให้กล้าพอที่จะใช้เวลาไปกับ passion ที่แท้จริงได้ ในสามประโยคที่ยกตัวอย่างไปนะครับ ผมว่าถ้าเราใคร่ครวญมันดีๆ แล้วไม่ได้ไปเชื่อตามนั้นเนี่ย มันจะช่วยล้างแนวคิดเก่าของเรานะครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ได้ถึงจุดที่คิดเอาไว้ตอน ห้าสิบ ก็แปลว่าเราแพ้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเพิ่งเริ่มครับ เพราะบางทีชีวิตช่วงนี้มันไม่ใช่จุดเริ่มของบทจบ แต่ว่ามันเป็นจังหวะแรกของบทใหม่ต่างหาก เรายังเลือกได้ ยังมีอะไรให้คิดให้ลงมืออีกเยอะเลยครับ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับ ผมนั่งกินข้าวคนเดียวหลังจากเลิกประชุมทีมที่เคยทำงานด้วยกันมาประมาณ สิบ ปี สิบห้า ปีละ วันนั้นไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีใครเข้ามาบอกลา ไม่มีใครแสดงความยินดีด้วย แต่ตอนนั้นน่ะคือผมเพิ่งลาออก โต๊ะมันเงียบกว่าที่ควรจะเป็น ผมมองกล่องข้าวนะ ซื้อข้าวกล่องมากิน แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือฉากจบจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ว่าประโยคต่อมาที่มันผุดขึ้นมาในหัว ไม่ใช่คำว่าเสียใจนะ แต่ว่ามันคือ อ่ะ โอเค แล้วเราทำอะไรต่อไปดีวะ อายุ ห้าสิบ มันไม่ใช่จุดที่เราต้องรู้ทุกอย่างครับ แต่บางทีมันคือจุดที่เรากล้ายอมรับว่าเรายังไม่รู้หลายอย่าง แล้วนั่นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่อะไรเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะมีภาพที่ชัดอยู่ในหัวแล้วว่าเขาอยากไปทางไหนเขาต้องทำอะไร แล้วเขาต้องมุ่งไปที่สิ่งนั้นโดยที่ไม่เปลี่ยนอะไรเลย แต่พอมาถึงวัยนี้จริงๆ ผมเริ่มเห็นว่าคนที่เขาชัดจริงๆเนี่ยคือคนที่กล้ายอมรับว่า ภาพในหัวเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้นะ และเขาก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้มีความสุขกับมันได้ มีเพื่อนผมคนนึงเคยบอกว่า รู้ตัวว่าอยากเป็นครูตอนที่มัน ลาออกมาจากการเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารแล้วนะครับ แล้วนั่นมันคือมันไม่ใช่คำพูดแบบเท่ๆด้วยนะครับแต่มันคือเสียงของคนที่ เข้าใจความเหนื่อยของตัวเองได้หลังจากที่ใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอด เขาไม่ได้ลาออกเพื่อไปเปลี่ยนโลกเขาแค่ ไม่อยากทำอะไรที่มันต้องทนอีกแล้ว แล้วก็อยากจะไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องอดกลั้นกับความรู้สึกของตัวเอง ชีวิตบทที่สองของเรามันไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับมันเริ่มจากของที่เราเคยพังเคยดีเคยไม่กล้าเคยปล่อยทิ้งเอาไว้ แล้วอยู่ดีๆมาวันหนึ่งเราก็เริ่มอยากจะหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นดูใหม่ บางคนบอกว่า จะเริ่มใหม่ตอนอายุเท่านี้โอ้ยจะไปทันไหม แต่เอาจริงลองคิดดูนะฮะ ใครเป็นคนกำหนดเวลา ใคร สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเริ่มช้าแค่ไหนแต่ว่า เริ่มตอนที่พร้อมจะยอมรับจริงๆหรือเปล่า ผมชอบคำว่า เริ่มใหม่แบบไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง มันเป็นเสรีภาพที่คนวัยกลางคนเท่านั้นที่จะมีครับ เพราะว่าเราสามารถผ่านไปได้พอที่จะไม่ต้องขอโทษใคร และก็เข้าใจพอที่จะไม่ต้องขออนุญาตจากใคร มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้แม่น มีแม่เพื่อนคนหนึ่ง เพิ่งหัดใช้ iPad ตอนอายุหกสิบน่าจะหกสิบห้านะครับ ไม่ใช่เพราะว่าลูกซื้อให้นะแต่ว่าเพราะว่าแม่เขาอยากจะกลับมาเขียนสูตรขนมของตัวเองแล้วก็เก็บเอาไว้ในแอปในโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าแม่เคยมีความฝันอยากเป็นเชฟตั้งแต่สาวๆ แต่แม่ไม่มีโอกาสเรียน ไม่มีเงินไม่มีเวลาไม่มีสิทธิ์ไม่มีจังหวะในชีวิตอะไรทำนองนั้นนะครับ วันนี้ ไม่มีใครรอให้แม่เขียนสูตรออกมาแต่แม่ก็เขียนเอง เพราะว่าบางครั้งบทที่สองของชีวิตไม่ต้องมีคนอ่าน แต่ว่าตัวเราเองนั่นแหละครับยังอยากจะเขียน พออายุเข้าเลขห้าเราจะเริ่มรู้ว่า โอกาสกับภาระมันหน้าตาใกล้กัน บางอย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นภาระ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นบันได แต่แค่เราไม่อยากขึ้นในตอนนั้นเพราะว่าเรายังเหนื่อยกับสิ่งอื่นอยู่ แล้วตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่บันไดที่สูงที่สุดแต่ว่ามันเป็นบันไดที่เราเลือกที่จะก้าวขึ้นเองได้ คนบางคนนะครับเริ่มวาดรูปตอนที่ลูกไปเรียนมหาลัย บางคนกลับมาเขียนบล็อกที่เคยหยุดไปเป็นสิบ สิบปีตั้งแต่สมัยบล็อกแก๊งนู่นนะครับ บางคนเริ่มเดินคนเดียวโดยเลิกใส่หูฟังเพื่อฟังเพลงเหมือนอย่างที่เคยทำมาหลายปี บางคนซื้อคอร์สออนไลน์ภาษาอังกฤษเพราะว่าอยากคุยกับชาวต่างชาติให้คล่องก่อนอายุหกสิบ เนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้มันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่ว่ามันคือการบอกตัวเองว่าชีวิตของเรายังมีพื้นที่ที่ไม่เคยสำรวจอีกเยอะครับ ชีวิตบทที่สองไม่ได้เปิดตัวด้วยการโปรยดอกไม้หรือว่าเสียงปรบมือให้กำลังใจนะครับ แต่มันอาจจะเปิดด้วยข้าวกล่องเย็นๆสักกล่องหนึ่งห้องที่ว่างหลังจากที่ลูกย้ายออก หรือว่า inbox ของเราที่มันเงียบสนิทไม่มีใครส่งอะไรมาอีกแล้ว หรือบางทีอาจจะเป็นก้อนกลมๆในใจที่เราเพิ่งมีเวลามองมันชัดๆ บางทีบทนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากความกล้านะครับ แต่ว่ามันเริ่มจากเบื่อกับการหลอกตัวเองว่าชอบชีวิตที่เป็นอยู่ และเมื่อแค่เรายอมรับว่าเราเบื่อ นั่นแหละครับ คือการเริ่มบทใหม่แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันนิ่ง ไม่มีอะไรชวนตื่นเต้น คุณอาจจะไม่ได้หมดไฟนะครับ แต่อาจจะเพิ่งวางไฟเก่า แล้วกำลังเลือกเชื้ออันใหม่อยู่ก็ได้ครับมันมีวันหนึ่งครับ ผมยืนอยู่หน้าประตูบ้านเก่าของตัวเอง จะย้ายไปอยู่คอนโด หลังจากขนของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ บ้านที่เคยอยู่มา ยี่สิบ ปี ห้องนอนเดิม โต๊ะกินข้าวเดิม แล้วจู่ๆผมก็รู้สึกเหมือน เฮ้ย เราเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเองอะไม่ใช่เพราะ เพราะว่าบ้านมันเปลี่ยนไป ข้าวของมันหายไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นเพราะว่าตัวผมเองอะเปลี่ยน หลายคนกลัวการเปลี่ยนครับ บางคนหนีมันด้วยการพยายามทำชีวิตให้เหมือนเดิมที่สุด บางคนทำเป็น เฮ้ย ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าไม่ว่าจะช้าหรือว่าเร็ว ไอ้การเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมาอยู่ดี แล้วมันไม่ถามก่อนด้วยนะ มันไม่ส่งข้อความแจ้งเตือนนะ มันไม่ให้เวลาเราเตรียมตัวนะ มันมาแบบที่เราต้องเลือกเลยว่า เราจะหลบหรือว่าเราจะก้าวต่อไป อายุ ห้าสิบ เป็นช่วงที่การเปลี่ยนผ่านบางอย่างไม่ได้เลือกเรา แต่ว่ามันเกิดขึ้นเองครับ อย่างพ่อแม่เราเริ่มแก่ลงมากๆ ลูกๆเริ่มห่างละ สุขภาพของเราเริ่มส่งเสียงร้องบอกละ งานที่เคยแน่นเริ่มไม่แน่น เงินที่เคยมี อ่ะ อาจจะยังอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความมั่นใจเหมือนเดิม การเปลี่ยนผ่านในวัยนี้มันไม่เหมือนตอนอายุ สามสิบ ครับ ตอนนั้นเรายังมีแรงชน แต่ตอนนี้แรงเราลดลง แต่ว่าน้ำหนักของสิ่งที่อยู่ในใจ มันดันกลับมากขึ้น ผมเคยคิดว่าการเปลี่ยนผ่านมันคือความไม่มั่นคงอย่างหนึ่ง แต่มีวันหนึ่งนะผมเห็นเพื่อนคนหนึ่ง เขาเปลี่ยนจากการทำงานประจำในบริษัทนี่แหละนะครับ อาจจะไม่ได้ตำแหน่งสูงส่งอะไรนะ แต่ว่าเขาลาออกมา มาเป็นช่างทำประตูไม้อยู่ต่างจังหวัด ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีสวัสดิการ แต่ว่าสังเกตได้ว่าเขายิ้มง่ายขึ้นเยอะมากเลย ผมถามไปว่า เฮ้ย ไม่กลัวเหรอมาใช้ชีวิตแบบเนี้ย เขาก็บอกว่า เออ กลัวนะ แต่ว่าไม่อยากอยู่กับชีวิตที่มันไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว คำพูดนั้นน่ะ มันยังอยู่กับผมจนวันนี้เลย แล้วมันก็เปลี่ยนวิธีที่ผมมองโอกาส ผมเคยเชื่อว่าโอกาสก็คือสิ่งดีๆที่เข้ามาให้เลือก แต่ว่าจริงๆแล้ว บางทีโอกาสมันคือสิ่งที่เรายอมเผชิญ โดยที่เราไม่ต้องแน่ใจหรอกว่ามันดีหรือเปล่า การเปลี่ยนผ่านหลายครั้งไม่ได้พาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ แต่ว่ามันพาเราไปใกล้ตัวเองมากกว่า ซึ่งบางทีแค่นั้นมันก็พอแล้วไหมอ่ะ มีคนเคยถามว่า แล้วถ้าเราพลาดล่ะ โอ้ยจะเริ่มใหม่ยังไงไหว อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้หรอก เพราะว่าผมก็เคยพลาด เคยเดินผิด เคยไว้ใจผิด เคยฝืนทำสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ เพราะว่ากลัวว่า เออ มันจะไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นน่ะ ก็ต้องทำทำไป แต่ว่าสิ่งที่ผมได้จากการพลาดก็คือความเข้าใจว่า เฮ้ย เราก็รอดมาได้ทุกครั้งนี่นา ไม่ใช่เพราะว่าเรารู้ทางนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเรายอมที่จะเดินต่อไป คนที่ยอมรับการเปลี่ยนได้ไม่ใช่คนที่กล้าครับ แต่ว่าเป็นคนที่เหนื่อยพอที่จะไม่ดื้อแล้ว แล้วก็แค่เปิดใจเงียบๆให้กับอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่รู้จักดี ผมอยากบอกอะไรบางอย่างไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อคุณลืมไปแล้ว ชีวิตคุณไม่ต้องนิ่งเพื่อจะมั่นคง แล้วก็ไม่ต้องสำเร็จเพื่อจะรู้ว่าคุณกำลังเดินถูกทาง แค่ต้องฟังตัวเองมากกว่านี้ครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อหาเหตุผล แต่ฟังเพื่อจะยอมรับว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรจริงๆ ผมเคยมีช่วงที่เดินกลับบ้านนะ แล้วก็ไม่เปิดเพลงเลย ก่อนหน้านั้นนะชอบใส่หูฟัง ฟังเพลงไปเรื่อย ในระหว่างที่แบบเดินทาง เดินเท้า ขับรถ ขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนั้นเนี่ย ปล่อยให้เสียงในหัวมันพูดไปครับ บางวันมันก็เหนื่อย บางวันมันก็เงียบ บางวันมันก็โวยวายโหวกเวก แต่ว่าพอฟังมันไปเรื่อยๆ เอ้ย มันก็เริ่มเบาลงเองครับ แล้วเราก็เริ่มได้ยินเสียงอื่นที่ข้างในมากขึ้น การเปลี่ยนผ่านไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่นะครับ มันอาจจะแค่เริ่มจากการลุกขึ้นมาจัดตู้เก็บของทิ้งของเก่าๆที่ไม่มีใครใช้ หรือว่าส่งข้อความหาคนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพื่อให้เขากลับมานะ แต่จริงๆเพื่อบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้ค้างคาอะไรกันแล้วนะ ชีวิตที่กำลังเปลี่ยนไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่ดีนะครับ บางทีมันแค่ยังไม่ชิน แต่ว่าลองผ่านไปสักพักนะครับ คุณจะอาจขอบคุณความไม่ชินนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การเปลี่ยนผ่าน แต่คือการยึดติดกับสิ่งที่มันหมดอายุไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ความสัมพันธ์ ความฝัน หรือว่าภาพลักษณ์รูปร่างของตัวเองเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ถ้าคุณยอมวางของบางอย่าง คุณอาจจะได้ที่ว่างพอสำหรับของใหม่ ที่ไม่ต้องดีที่สุด แต่มันใช่กับตัวเรามากที่สุด โอกาสจริงๆไม่ได้มาเคาะประตูเสียงดังครับ มันแค่ยืนอยู่เงียบๆ แค่รอให้คุณหยุดกลัวพอที่จะเปิดออกไปดู และบางทีคุณอาจจะเห็นมันเดินสวนคุณอยู่บ่อยๆ ก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราไม่กล้าหันไปมองเอง ตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกเปลี่ยน รู้สึกกลัว ไม่แน่ใจ เหนื่อย หรือว่าเบื่อ ขอให้รู้เอาไว้นะครับว่าคุณไม่ได้เสียอะไรหรอก คุณแค่กำลังเติบโตแบบใหม่ โดยไม่ต้องให้ใครมารับรอง แล้วถ้ามีอะไรอยากเริ่ม เริ่มเลยครับ ไม่ต้องแน่ใจ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องให้มันมีเหตุผลเยอะ ขอแค่มันตรงกับในใจตอนนี้พอแล้วครับ ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วครับ ผมเริ่มปลูกต้นไม้ในกระถางเล็กๆ อยู่ที่ระเบียงที่คอนโด ไม่ได้อยากทำเกษตรนะ ไม่ได้อินอะไรใดๆทั้งสิ้น แค่รู้สึกว่า เอ้ยอยากดูอะไรเติบโตบ้าง ในวันที่ชีวิตตัวเองไม่ค่อยแน่ใจว่า เอ๊ะ มันจะเดินไปทางไหนดี ต้นไม้ต้นแรกของผมคือ พริกครับ ปลูกแบบมั่วๆ รดน้ำก็ไม่สม่ำเสมอ ไม่ได้ดูยูทูบ ยูทูบอะไรเลยนะครับ เอ้ย มันก็รอดแหละ แต่ว่ามันโคตรจะผอมเกร็งเลย ก้านเบาๆ กิ่งเบาๆ แล้วก็มีวันหนึ่ง มันก็แห้งล้มลงตาย ผมไม่ได้เสียใจนะ แต่ว่าผมหยุดไปนานเลย เฮ้ย คือแค่ต้นไม้ล้มตายเนี่ย ทำให้ผมไม่อยากทำอะไรต่อ ผ่านไปหลายอาทิตย์ผมถึงรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เศร้าเพราะว่าต้นไม้มันล้ม แต่เพราะว่ามันทำให้ผมนึกถึงชีวิตตัวเองตอนนั้น ที่เหมือนกันว่า คิดว่า เอ้ย ยังไงก็ไม่โต บางทีเรื่องเล็กๆเนี่ยมันก็พาเราไปสู่ความรู้สึกที่ใหญ่กว่าที่คิด นั่นแหละครับคือเสียงของวัยกลางคน เสียงที่บางครั้งไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ว่ามันดังอยู่ในใจแบบเงียบๆ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เพิ่งหย่าตอนอายุ ห้าสิบ นิดๆนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าทะเลาะกันด้วยนะ แต่ว่าเพราะว่าทั้งคู่อ่ะนิ่งเกินไป คืออยู่ด้วยกันแบบไม่พูด ไม่ทะเลาะ ไม่เปิดใจ เรียบๆ ง่ายๆ ทุกอย่างดูไม่มีปัญหา แต่ก็ไม่มีอะไรก้าวหน้าให้เดินต่อ คือเพื่อนเล่าว่าคืนนึงตื่นขึ้นมาตอนตีสอง เดินเข้าไปในครัว แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่า เฮ้ยบ้านของเราอะ ทำไมมันกลายเป็นแค่ที่นอนกับที่วางเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งไอ้ความรู้สึกนั้นที่มันผุดขึ้นมา มันบอกว่ามันไม่ได้แรงนะ แต่ว่ามันแบบมันมันแบบมานิ่งๆลึกๆมาก แล้วมันก็นิ่งจนเขาตัดสินใจไปบอกภรรยาบอกว่า เออ เราน่าจะปล่อยกันไปมีพื้นที่เป็นของตัวเองได้แล้วนะ เออผมฟังแล้วก็เงียบนะ ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมันเศร้าอะไร แต่เพราะว่า เห็นว่าเพื่อนคนนี้มันกล้า คือคนเราจะกล้ายอมรับว่าชีวิตแบบนี้ไม่พออีกแล้ว มันต้องใช้พลังแบบข้างในพลังกำลังภายในแบบพิเศษเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ้ยชีวิตแบบไหนมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวเองนะครับ หลังจากหย่ากันนะครับ เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็ไปเริ่มวาดรูปวาดแบบมั่วๆนะครับ แบบไม่ได้ฝึกอะไร แต่ว่าวาดทุกวัน แล้วมันก็บอกว่าเออมันทำให้มันอยู่กับตัวเองได้แบบไม่รู้สึกว่างเปล่า อีกเรื่องนึงครับ เป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่ง เลิกงานประจำตอนอายุ ห้าสิบแปด แล้วก็กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดนะครับ จากที่เคยต้องบินไปประชุมไปสัมมนาไปเป็นวิทยากร กลายเป็นคนที่ไปตลาดตอนเช้า ปลูกผักตอนบ่าย แล้วก็อ่านหนังสือตอนเย็น ฟังดู slow life เนอะที่หลายๆคนฝันเอาไว้ ผมถามเขาว่าเออพี่เหงาไหม เขาก็บอกว่าเฮ้ยก็มีบ้าง แต่ว่าดีกว่ารู้สึกไม่เป็นตัวเองตอนอยู่กับคนเยอะๆอะ ทั้งหมดเนี้ยตัวอย่างทั้งหมดเนี้ยนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องเลียนแบบนะ แต่ผมแค่คิดว่า มันเป็นเสียงบางอย่างของคนวัยกลางคน เสียงที่เคยดัง แต่เจ้าตัวไม่เคยได้ยิน เสียงที่เจ้าตัวเคยฟัง แต่ไม่ได้เข้าใจ ตอนนี้ถ้าคุณกำลังเจออะไรคล้ายๆกัน อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้แปลก ไม่ได้เดินช้าเกิน และก็ไม่ได้อยู่คนเดียว แค่เสียงของคุณเนี่ยมันยังไม่ดังเท่าความวุ่นวายรอบตัวเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณลองเงียบดูนะครับ คุณก็จะได้ยินมันเอง วันนี้เราเดินมาด้วยกันฟังอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดออกมาเสียงดังโหวกเวกโวยวายมากมาย แต่ถ้าคุณยังฟังอยู่จนถึงตรงนี้นะครับ แปลว่าคุณก็ได้ยินเสียงบางอย่างของตัวเองแล้วเหมือนกัน ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่บ้าง อาจจะรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มใหม่ หรือว่ากำลังอยู่ในที่เดิม แต่ว่าจิตใจความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม หรือว่าอาจจะยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำไปว่ากำลังรู้สึกอะไร ก็ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างน้อยคุณยังอยู่กับมันอยู่ และนั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว อายุ ห้าสิบ ไม่ใช่บทสรุปของชีวิต มันคือช่วงบทที่เริ่มมีพื้นที่ให้เราถามตัวเองได้ โดยไม่ต้องรีบตอบ เริ่มมองหาบางอย่าง โดยไม่ต้องวิ่ง เริ่มเลือกบางอย่าง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต บางทีเราไม่ต้องชนะอะไรอีกแล้วนะครับ แค่ไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง แค่นั้นก็พอขอบคุณที่ฟัง ขอบคุณที่เดินมาด้วยกัน ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ยังอยากฟัง แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ